สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ ในเรื่องของการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ สอนโดยคุณครูวิภาดาบรรเลงสนอนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ เรามาดูกันก่อนนะคะ นักเรียนได้เรียนรู้อะไรไปบ้างแล้วนะคะ ก็ได้เรียนรู้ไปในเรื่องของความหมายของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนจะได้เรียนรู้อะไรในวันนี้นะคะ ก็เป็นในเรื่องของการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้เข้ากับตนเองค่ะ ให้นักเรียนนะคะ บอกสิบความพอเพียงนะคะของฉันในวันนี้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้นะคะ เพื่อบอกแนวทางประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในชีวิตประจำวันค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ทางสายกลางนะคะ สามห่วงสองเงื่อนไข หลักการนะคะของเศรษฐกิจพอเพียงมีความสำคัญอย่างไรบ้าง การประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ หนึ่ง รับประทานอาหารปริมาณที่พอเหมาะสม คือควรรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ และรับประทานอาหารให้หมดไม่เหลือทิ้งค่ะ สอง ออมเงิน กำหนดเป้าหมายในการออมเงินใช้จ่ายอย่างประหยัด สร้างนิสัยการออมเงินค่ะ รู้หรือไม่ว่าทำไมกระปุกออมสินจึงเป็นรูปหมู สาม ฉลาดซื้อ เลือกซื้อสินค้าและบริการที่คุ้มค่ามีประโยชน์ค่ะ สี่ ฉลาดใช้ รักษาสิ่งของต่างๆภายในบ้านให้อยู่ในสภาพที่เหมาะสมกับการใช้งานไปนานๆค่ะ โดยการซ่อมแซมเสื้อผ้าที่ชำรุดเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ค่ะ ห้า ประหยัดพลังงาน ใช้น้ำประปาและไฟฟ้าเท่าที่จำเป็น ปิดน้ำปิดไฟเมื่อไม่ใช้งานค่ะ หก ช่วยเหลือและแบ่งปันผู้อื่น มีน้ำใจช่วยเหลือและแบ่งปันผู้อื่น ตามกำลังความสามารถของตน โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน และทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมค่ะ คำถามชวนคิดนะคะ นักเรียนมีวิธีการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นอกเหนือจากนี้หรือไม่ เรามาดูกิจกรรมหนูน้อยคนเก่งกันค่ะ พฤติกรรมต่อไปนี้ควรปฏิบัติหรือไม่ หนึ่ง เจนหยอดเงินใส่กระปุกออมสินทุกวัน สอง ตี้ซื้อเสื้อใหม่ทันที แม้ชำรุดเพียงเล็กน้อย สาม ปานปิดไฟก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง สี่ แก้ว รับประทานอาหารเหลือทิ้งเป็นประจำ ค่ะสรุปนะคะ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นสิ่งที่คนไทยทุกคนควรใส่ใจและนำมาปฏิบัติเพื่อความสุข ความเจริญของตัวเรา ครอบครัว สังคม ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ ไม่ทำอะไรเกินตัว ไม่เบียดเบียนผู้อื่นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนได้เรียนรู้อะไรบ้างนะคะ ก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของแนวคิดการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้สามารถนำไปใช้ได้จริงค่ะ ต่อไปเรามาเรียนนะคะ ในเรื่องของการเก็บออมตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ นักเรียนและสมาชิกในครอบครัวได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรบ้าง อ่าเรามาดูเลยนะคะ เป็นเพลงการออมเงินนะคะ
ออมออมเงินอย่าใช้ให้เกินเท่าที่มี หากหนูเป็นเด็กดีก็เก็บเงินสิอย่ารีรอ กระปุกออมสินหนูมีเงินกันเท่าไหร่ ถ้าหนูประหยัดไม่ฟุ่มเฟือยก็มีเงินเยอะ ถ้าจ่ายฟุ่มเฟือยในกระปุกคงไม่เหลือ เงินที่มี ควรจะเก็บออมไว้ให้ดีๆถ้าหากเรารู้จักออมเงินใส่กระปุกช้างเก็บเงินทุกวันเจ้ากระปุกช้างก็อ้วนพีแต่ถ้าฟุ่มเฟือยเจ้ากระปุกช้างคงพร้อมโซ เงินที่มี ควรจะเก็บออมไว้ให้ดีๆออมออมเงินอย่าใช้ให้เกินเท่าที่มีหากหนูเป็นเด็กดีก็เก็บเงินสิอย่ารีรอ ออมออมเงินอย่าใช้ให้เกินเท่าที่มีหากหนูเป็นเด็กดีก็เก็บเงินสิอย่ารีรอ กระปุกออมสินหนูมีเงินกันเท่าไหร่ ถ้าหนูประหยัดไม่ฟุ่มเฟือยก็มีเงินเยอะถ้าจ่ายฟุ่มเฟือยในกระปุกคงไม่เหลือ เงินที่มี ควรจะเก็บออมไว้ให้ดีๆถ้าหากเรารู้จักออมเงินใส่กระปุกช้างเก็บเงินทุกวันเจ้ากระปุกช้างก็อ้วนพีแต่ถ้าฟุ่มเฟือยเจ้ากระปุกช้างคงพร้อมโซ เงินที่มี ควรจะเก็บออมไว้ให้ดีๆออมออมเงินอย่าใช้ให้เกินเท่าที่มีหากหนูเป็นเด็กดีก็เก็บเงินสิอย่ารีรอ
ค่ะจบไปแล้วนะคะกับเพลงออมเงินนะคะ เรามาดูกันต่อเลยนะคะจากสื่อนะคะวิดีทัศน์นะคะเรื่องการออมเงินเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรบ้างคะเด็กๆ ตอนนี้เรามาดูนะคะกิจกรรมนะคะการเล่นบิงโกนะคะ ให้เด็กๆนะคะลองเล่นดูนะคะ ถ้ายิ่งบิงโกเยอะนะคะระวังเงินในกระเป๋าเนี่ยจะเก็บไม่อยู่นะคะด้วยความหวังดีจากคุณครูค่ะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันนะคะเพื่อปฏิบัติตนนะคะเก็บออมตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงในชีวิตประจำวันค่ะ นักเรียนนะคะจะใช้วิธีการอย่างไรจึงจะสามารถเหลือเงินกลับบ้านได้คะ การเก็บออมนะคะตามแนวคิดของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ตามหลักของปรัชญาความพอเพียงนะคะให้เราเดินทางสายกลางนะคะ สามห่วงสองเงื่อนไขนะคะ หนึ่งนะคะ ในเรื่องของความพอประมาณ ก็คือความพอดีที่ไม่น้อยเกินไปและไม่มากเกินไปค่ะ โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นนะคะ ในการที่เราออมน้อยไปเนี่ยทำให้เราเนี่ยต้องเสียโอกาสในการออมเงินเรื่องที่จำเป็นค่ะ แต่ถ้าเราออมมากไปนะคะ อาจจะทำให้ไม่มีความสุขในชีวิตนั่นเองค่ะ สอง ความมีเหตุผล ก็คือการตัดสินใจเกี่ยวกับระดับความพอเพียงนั้น จะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผลค่ะ โดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นๆอย่างรอบคอบค่ะ เรามาดูเลยนะคะ หาเหตุผลและเป้าหมายนะคะ สำหรับการออมเงินและจัดลำดับความสำคัญค่ะ ระบุจำนวนเงินที่ต้องการมีนะคะ ก็คือระบุจำนวนที่สามารถออมเงินได้ แผนนี้ทำได้จริงหรือไม่ค่ะ สาม มีภูมิคุ้มกันที่ดี คือการเตรียมตัวให้พร้อม รับผลกระทบ และการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆที่จะเกิดขึ้น โดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ของสถานการณ์ต่างๆ เช่น คาดการณ์ค่าใช้จ่ายค่ะ ในสิ่งที่ไม่คาดฝัน ยกตัวอย่างเช่น ในยามเจ็บป่วยค่ะ หรือแบ่งเงินไว้ใช้สำหรับฉุกเฉิน หากเกิดเหตุขึ้น ค่าใช้จ่ายจะได้ไม่กระทบกับเงินออมค่ะ สี่ เงื่อนไขความรู้ คือความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องรอบด้าน คือความรอบคอบที่จะนำความรู้เหล่านั้นมาพิจารณาให้เชื่อมโยงกัน เพื่อประกอบการวางแผน รู้ว่าควรฝากเงินไว้ที่ไหน ควรลงทุนอะไร รู้ว่าเงินเป้าหมายคือเท่าไร ควรออมเท่าไร รู้ว่าจะเตรียมพร้อมต่อเรื่องฉุกเฉินอย่างไรค่ะ ห้า เงื่อนไขคุณธรรม คือการมีความตระหนักในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต และมีความอดทน มีความเพียร ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต มีระเบียบในการออมเงิน ทำอย่างสม่ำเสมอ ซื่อสัตย์กับตนเองค่ะ หากมีเงินเหลือก็ช่วยบริจาคหรือทำบุญค่ะ แบ่งปันวิธีออมเงินให้คนอื่นได้รู้ค่ะ กิจกรรมนะคะ หนูน้อยคนเก่ง จะเป็นอย่างไรถ้าเราออมเงินทุกวันค่ะ ให้เด็กๆลองคิดดูนะคะว่าในแง่บวกแง่ลบแล้วก็จุดที่น่าสนใจนะคะ ถ้าเราออมเงินทุกวันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ เด็กๆรู้หรือไม่ว่าสูตรการออมเงินนะคะ ก็คือ ห้าสิบ สามสิบ และ ยี่สิบ ค่ะ ห้าสิบ need นะคะ ก็คือสิ่งที่จำเป็นในชีวิตค่ะ สามสิบ นะคะ want นะคะ ก็คือสิ่งที่เราอยากได้นั่นเองค่ะ ยี่สิบ นั้นก็คือการออมเงินค่ะ สรุปนะคะ การเก็บออมนะคะ ตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง ควรกำหนดเป้าหมายการเก็บออมนะคะ เนื่องจากชีวิตของคนเราเนี่ยมีความเสี่ยงอยู่บนความไม่แน่นอน ดังนั้นเราจึงต้องรู้จักใช้จ่ายอย่างประหยัดค่ะ ต้องรู้ออมเผื่อไว้สำหรับวันข้างหน้านะคะ ปริศนานะคะ ประลองสติปัญญาวันนี้นะคะ ในเรื่องการเก็บออมตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ข้อหนึ่ง เหตุใดจึงจำเป็นต้องมีเงินออม ใช่แล้วค่ะ เพื่อเอาไว้ใช้ยามจำเป็นค่ะ ข้อสอง เหตุใดนักเรียนควรรู้จักการออมเงินไว้ตั้งแต่ยังเด็ก ใช่แล้วค่ะ ถูกทุกข้อ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ กิจกรรมนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนช่วยกันเล่นเกมถอดรหัสปริศนาค่ะ เกมถอดรหัสปริศนานะคะ เป็นคำว่าอะไรคะเด็กๆ เฉลยนะคะ เดินทางสายกลางค่ะ เราไปดูอีกคำนะคะ เฉลยนะคะ สามห่วงสองเงื่อนไขค่ะ เก่งมากเลยนะคะเด็กๆ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันค่ะ เพื่อบอกแนวทางในการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้ค่ะ นักเรียนยกตัวอย่างนะคะ สถานการณ์ในชีวิตประจำวัน เกี่ยวกับการนำแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตมีอะไรบ้างคะ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ หนึ่ง มีความประหยัดออม ใช้จ่ายสิ่งของที่จำเป็น ก็คือการเลือกซื้อสิ่งของเครื่องใช้ ซื้ออาหารหรือใช้จ่ายสิ่งต่างๆ ต้องเลือกใช้จ่ายเมื่อมีความจำเป็น อาจจะทำบัญชีรายรับรายจ่ายของตัวเองทุกเดือน โดยยึดหลักความพอประมาณ มีเหตุผล ซื่อตรง ไม่เบียดเบียนผู้อื่นค่ะ สอง รับประทานอาหารในปริมาณที่เหมาะสม ควรรับประทานอาหารให้พอดี และรับประทานอาหารให้หมดไม่เหลือทิ้ง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ใช้หลักความมีเหตุผลในการเลือกรับประทานอาหารค่ะ สาม ซ่อมแซมสิ่งของที่ชำรุดให้นำกลับมาใช้ใหม่ เป็นการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุด โดยการนำสิ่งของเครื่องใช้มาใช้ซ้ำ ซึ่งบางอย่างอาจใช้ซ้ำได้หลายๆครั้ง เช่น เสื้อผ้าเก่านำไปบริจาค หรือนำมาถูพื้น การซ่อมแซมสิ่งของที่ชำรุดไม่ทิ้งเป็นขยะค่ะ สี่ การช่วยเหลือและแบ่งปันผู้อื่น ให้ความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน ช่วยเหลืออย่างเต็มที่แต่ตามกำลังของตนเอง ที่จะสามารถช่วยได้ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนค่ะ เรามาดูกิจกรรมหนูน้อยคนเก่งกันนะคะ ให้เรานะคะวิเคราะห์ข้อความเกี่ยวกับการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ วิเคราะห์นะคะ ในข้อที่หนึ่ง เก็บรักษาหนังสือเรียนเขียนเครื่องเขียนไม่ให้สูญหาย ถูกต้องนะคะ สอง เลือกซื้อเสื้อผ้าที่มีความทันสมัยอยู่เสมอ แบบนี้ไม่ถูกต้องค่ะ สาม ใช้เงินอย่างประหยัดรู้จักออมไว้ใช้ในอนาคต ถูกต้องค่ะ ช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนด้วยความเต็มใจ ถูกต้องค่ะ เด็กๆรู้หรือไม่ว่าเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ จะมีการจัดสรรปันส่วนนะคะ ตามนี้เลยค่ะ สามสิบ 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 แล้วก็ สิบ ค่ะ เรามาดูเลยนะคะว่าเกษตรทฤษฎีใหม่คืออะไรค่ะ
ระบบการเกษตรแบบยั่งยืนที่สอดคล้องตามแนวนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ตอนเกษตรทฤษฎีใหม่ New Theory Agriculture เกษตรทฤษฎีใหม่คือระบบเกษตรที่มีกิจกรรมผสมผสานหลายชนิด โดยการแบ่งพื้นที่ออกเป็นสี่ส่วนได้แก่ ขุดสระกักเก็บน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้มีน้ำใช้อย่างสม่ำเสมอตลอดปี ใช้เสริมในการปลูกในฤดูแล้ง ปลูกข้าว สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็นอาหารประจำวันสำหรับครัวเรือน ลดค่าใช้จ่ายและพึ่งพาตัวเองได้ ปลูกไม้ผลยืนต้น พืชไร่ พืชผัก พืชสมุนไพร ผสมผสานกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อการบริโภคและนอกเหนือจากนั้นการนำไปขายต่อ และสร้างสิ่งปลูกสร้างที่อยู่อาศัย สิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงการทำเรือนเพาะชำ คันดิน คอกสัตว์ ฉางการเก็บผลผลิตการเกษตร เกษตรทฤษฎีใหม่ประกอบด้วยวัตถุประสงค์หลักสามประการได้แก่ หนึ่ง ความมั่นคงทางด้านอาหาร เน้นการบริโภคในครัวเรือน สร้างการพึ่งพาตนเอง สอง การจัดการทรัพยากรน้ำ แหล่งน้ำถือเป็นสิ่งสำคัญในการทำเกษตร เกษตรทฤษฎีใหม่ช่วยในการบริหารจัดการน้ำที่มีอยู่เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริง สาม ความมั่นคงทางรายได้ ซึ่งเน้นการทำเกษตรเพื่อการบริโภคในครัวเรือน และจำหน่ายส่วนที่เหลือ จึงก่อให้เกิดรายได้ที่มั่นคงต่อเกษตรกร ประโยชน์ของการทำเกษตรในรูปแบบเกษตรทฤษฎีใหม่คือ เลี้ยงตัวเองได้ พออยู่พอกิน ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ลดความเสี่ยงจากภัยแล้ง ในปีที่ผลผลิตมีมากมาย สามารถนำผลผลิตจากการเกษตรไปขายเพื่อสร้างรายได้ รวมทั้งยังสามารถจัดสรรที่ดินที่มีอยู่ สร้างให้เกิดประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่า และช่วยให้เกิดการพัฒนาทางการเกษตรอย่างยั่งยืน เกษตรทฤษฎีใหม่ พออยู่พอกิน ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง จัดทำโดย กองนโยบายเทคโนโลยีเพื่อการเกษตร และเกษตรกรรมยั่งยืน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ค่ะจบไปแล้วนะคะกับเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ เรามาดูกันต่อเลยนะคะคำถามชวนคิดค่ะ การดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงส่งผลดีต่อชุมชนสังคมและประเทศชาติอย่างไรคะ ค่ะสรุปนะคะเศรษฐกิจพอเพียงนะคะเป็นกรอบแนวคิดซึ่งมุ่งให้ทุกคนสามารถพึ่งพาตัวเองได้รวมถึงการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นจนเกิดความยั่งยืนคำว่าพอเพียงคือการดำเนินชีวิตแบบทางสายกลางโดยตั้งอยู่บนหลักสำคัญสามประการคือความพอประมาณความมีเหตุผลการมีภูมิคุ้มกันที่ดีค่ะ ปริศนาลับสมองนะคะในเรื่องของการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ข้อหนึ่ง ใครปฏิบัติตนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงคะ ใช่แล้วค่ะ ตาลนะคะ ซ่อมแซมกระโปรงนักเรียนที่ขาดค่ะ ข้อสอง ข้อใดไม่ใช่แนวคิดของเศรษฐกิจพอเพียงคะ ใช่แล้วค่ะ ความหรูหราค่ะ ข้อสาม การดำเนินชีวิตโดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง ควรเริ่มต้นที่ใด คำตอบคือตนเองค่ะ สี่ ใครแต่งกายตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง คำตอบคือ เจมส์ค่ะ สวมใส่เสื้อผ้าที่มีคุณภาพ และเหมาะสมกับราคาค่ะ